กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
อ่าเจริญพรโจพารวยโอ้ยหลุดอีกแล้วปูว่างันแต่ว่าก็ไปเข้าทางอุบลอยู่ดอกเจ็ดสองตรงๆกันนะ
จ้ะ
สามตัวไปอยู่ข้างหน้าเมิดเลยหกเจ็ดสอง <laughs> วันนี้มันไปเป็นเจ็ดสองหก <laughs> ข้างหน้า
<laughs> ก็เลยก็เลยว่า อันนั้นไปเขาอุบลก็ยังดีอยู่ดอกคุณแม่มะยุรีบุญลาภ พูดถึงอยู่ดอกเนาะบัดนี้ <laughs> แต่กี้ว่าจับรัดเพิ่นโทรมา
อืม
เพิ่นว่าให้ปู่ว่าปีเฮ็ดลาวอุบลให้เพิ่นนำแม่เด้อซั่นแม่ท่าเบิ่งคลิปอยู่เพิ่นว่า
อืม
มื้อนี้นึกชื่อเพิ่นได้แล้ว สุเที่ยนี่แม่จำรัดอีหยังสักอย่างนี่ล่ะ <laughs> เพิ่นก็เลยว่าไปเอิ้นชื่อแม่ผิดมันว่า
อืม
แม่นอยู่ดอกโจคนบ่จำเนาะเอาบาดนี้ก็สิเลยว่า ลาวว่าหันมันออก เจ็ดสองหกเจ็ดห้าสามสามตัวเจ็ดห้าสามสองตัวล่างหกเจ็ดนะคะ สองอ่าสองตัวเจ็ดสองนี่อุ้ยมาอุบลตรงๆบ่ต้องกลับเลยเนาะกับปูเนาะ
แม่น
ปาดปาดปาด สัมพอ แม่มายุรีมันโทรมาล่ะแม่เนาะเพิ่นท่า เพิ่นว่าอยากให้ปู่เฮ็ดลาวอุบลให้เพิ่นนำแหน่เด้อว่าซั่น เอาหมดล่ะอุบลอุดรนะ
มันนี่สิไปหมดจากสองสายสามสายพุ่นล่ะ
<laughs> งวดวันที่เก้ามกรานี่เข้าเก้าศูนย์เลขออกอ่าศูนย์เก้าเนาะค่ะปู่เนาะเข้าเต็มๆตรงๆเนาะ
แม่นมันเข้าอยู่ช่วงมันมาหลุดเข้าเราก็มาหลุดอีกกับแต่กับหลุดก็ไปอุบลเลยบัดนี้
วิ่งรูดเก้าค่ะเข้า
หลุดก็ไปเข้าอุบลก็ก็ถือว่าได้อยู่ดอกเนาะ
<laughs> มัน จ้า
ถือว่าได้ว่าได้สายเฮาก็ได้สายเพิ่นอยู่
เลข แม่นอยู่มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเอ้า บัดนี้ก็สิตามใหม่ตามต่อ งวด ศักราชใหม่นี่งวดที่หกแล้วเด้อค่ะ ปู่วาปี ลาวเนาะ ลาววันพุธ อ่าสิบสี่มกราแป๊บเดียววันที่สิบสี่แล้วเนาะค่ะปู่เนาะคือเร็วจัง
แม่น จักหน่อยก็เข้ากุมภาก็สิบสี่วันวาเลนไทน์แล้วตัว
เอ้า <laughs> สิบสี่กุมภาที่วาเลนไทน์โอ้ย
แม่น
หมดยุคสมัยแล้วล่ะค่ะปู่เอ้ย บ่แม่นวัยรุ่นเนาะ
หมดแล้ว อืมมีแต่วัยรุ่นแล้วเขาเฮ็ดกัน
จ้า แต่ว่าก็ ดีอยู่ดอก ฮักพ่อฮักแม่ ฮักพี่ฮักน้อง บ่แม่นว่าแต่มีรักอันเดียวเนาะค่ะปู่ เอาบาดนี้อันนั้นชุดวินน่ะจ้ะปู่มีตัวไหนบ้าง
จุดวินมีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้า
หนึ่งสองสี่ห้าค่ะ
หกแปดเก้า
หกแปดเก้านะคะวิ่งรูดค่ะปู่
วิ่งลูดเก้าเม็ดเดียวเด้อ
เก้าเม็ดเดียว
แมน
เอาถามแน่ปู่คันรองนี่ตัวใดครับปู่
ฮะ
ถ้าตัวรองอีกตัวหนึ่งบ่เขียนลงดอกแต่ว่าถ้าเป็นตัวรองอีกตัวหนึ่งไหม
ตัวร่องก็เป็นสี่เนาะ
อ๋อถ้ารองก็คือรองสี่เนาะบัดนี้หลักร้อยค่ะปู่
หลักร้อยก็เอาตัวร่องเป็นเป็นหลักร้อยเป็นเลขสี่เลยได้โจเด้อ
สี่บ่
แม่จริงๆมันจะเป็นเลขสี่ผลนี้ตัวเด่นแต่ว่าปูว่าเอาปูเอาให้มาเป็นตัวร่องตัวเด่นมันบ่ขายมามันติมันติออกมาตัวร่องหมดเลย
อืม
พอสังเกตบางสามสองทีทีงวดที่มันหลุดเอาเอาตัวเด่นขึ้นไปมันสิมาอยู่ตัวพี่เลยตัวร่องเลยก็เลยคัด
เก้านี่ เก้านี่มีไผให้แน่นี่เลขเก้างวดนี้
จากแล้วบ่ได้เบิ่งของไผเลยมัวแต่มัวแต่เฮ็ดฮานอย
แต่ละเซียนนี่นะ
จากแล้วปู่ก็บ่ฮู้ในตารางมันมีอยู่
คัน คันบ่ชนกับเซียนต่างๆก็บ่มีปัญหาดอกค่ะคันชนหลายๆจั่งซี้เลขตัวนั้นมันบ่ค่อยออกแหมค่ะปู่มันดัง
แม่น
บัดนี้ขอสามตัวแตกอีกแน่งวดนี้ตัวใดค่ะปู่สามตัวจักหางจักชุด
สามตัวนี่มันมีอยู่มีอยู่สามหาง
จ้ะ
อ่ามีสี่เก้าสอง
สี่เก้าสองค่ะ
สี่เก้าสี่
สี่เก้าสี่ค่ะ
สี่สองแปด
สี่สองแปดจ้ะ
แมน
เอาจังมาเน้นที่หลังก็ได้เนาะค่ะขอจับสองตัว
ขั้นขั้นเสียวชุดเต็มมีหกปุ่นเด้โจ
เอาอยู่บ่สุดเต็มเลยจังใด
เอาบ่ก็เอาก็สิบอก
เอามาเลยค่ะปู่
แล้วก็ฮอดสี่สองแปดละบัดนี้สี่แปดห้า
เอ่อสี่แปดห้าค่ะ
สี่สองสี่
สี่สองสี่จ้ะ
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้าเนาะค่ะขอว่างไว้ข้างบนเด้อตัวสุดท้ายนี่
แมน แมน
เต็มอัตราศึกคอยมาเด้อตามตัวคันแม่นหลักร้อยมาสี่เนาะค่ะปู่เนาะ
แมน
หลักร้อยบ่ได้ว่างเก้าก็บ่แน่ล่ะก็มันก็ไปกลับเนาะเนาะมันก็เป็นโต๊ดเป็นนั่นก็ได้เนาะ
แมนแมน
บัดนี้สองตัวค่ะปู่
สองตัวก็มีเก้าสองเก้าสี่เก้าแปด
เก้าสองเก้าสี่เก้าแปดค่ะ
แปดสี่แปดห้าแปดหก
แปดสี่แปดห้าแปดหกค่ะ
สองสี่สองหกสองแปด
สองสี่สองหกสองแปดจ้ะ
หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้า
หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าค่ะ
แมน
หนึ่งเก้า
อ่าวงกลมไปที่เก้าสองเก้าสี่
เน้นที่เก้าสองและเก้าสี่เดี๋ยวนะครับพูดแป๊บนึงใจเย็นๆ
อืม
เน้นที่เก้าสองเนาะค่ะ
แมน
เก้าสี่ค่ะปู่
แปดห้า
แปดห้าอยู่ไสละโอพี่แปดห้า จ้ะ
อ่าสองสี่
สองสี่ค่ะ
สองแปด
สองแปดจ้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าค่ะ
แมน สายอุบลเด้อบัดนี้สิบอกสายอุบล
อ่ะสายอุบลได้ปู่
สายอุบล ไปที่สองสี่กับหนึ่งเก้าเด้อสายอุบล
อ่า อ่าอ่าอ่า
สองสี่กับหนึ่งเก้าสายอุบล
สองสี่กับหนึ่งเก้าอุบลนะอุบลเด้อ
แมนแมน
เอาเขียนออ่างไว้ก่อนออ่างไว้เนาะ
บาดนี้มาบาดนี้มาสายอุดรสารคามกรุงเทพเฮาบัด
อันใดปู่
มาสายของเฮาบัดนี้ มาสายอุดรสารคามขอนแก่นบัดนี้
ตัวใดเถอะปู่มากค่ะ
เก้าสองเก้าสี่แปดห้าสองแปด
เก้าสองอันนี้ อุบล อุดรนี่เขียนตัวใดเนาะสัญลักษณ์เอาใดเนาะ
อุดรติ๊กไว้ก็ได้ดอก
เนาะ อันนี้ อ่ะติ๊กเอาเนาะ เก้าสองเก้าสี่
แมน แปดห้าสองแปด
แปดห้าสองแปดเนาะ
เอาตัวตัวเน้นหนักสายของเฮาตัวเน้นหนักเน้นไปที่สามคู่เด้อ
จ้ะ
เน้นใช้ดอกจานให้เพิ่น เก้าสองเก้าสี่สองแปด
เก้าสองเก้าสี่และสองแปดเนาะจ้ะ
แมนแปดห้าตัวรอง
จ้ะ
แต่ว่าสายสายอุบลนี่สองสี่กับหนึ่งเก้าเด้อ
สองสี่และหนึ่งเก้าบัดนี้เลขสามตัวเน้นตัวใดกับปู
แมน อ่าเน้นไปที่สี่เก้าสอง
สี่เก้าสองเนาะ
สี่เก้าสี่
สี่เก้าสี่ค่ะ
เออพ่อสองคู่พ่อ
เอาเน้นสองคู่หนึ่งบอก
แมนหมู่นั้นในให้ญาติโยมมันพิจารณาเอาห้าเพิ่น
อืม
ฝันดี
จ้ะ
เพิ่นฝัน
ตรงกัน
อ่าก็โยมจะโยมแม่ทั้งอุบลก็จะว่าผู้เอาให้ซ้ำนี่ก็จะว่าเอาซ้ำนี่เด้อก็เอาตัวเน้นน้ำเนี่ยสายอุบลสายอุดรกรุงเทพน้ำเนี่ย
อ่ะขอ ขอหนึ่ง <laughs> เอา
อย่าไปเอาแตะผู้เด่นไหนว่าแม่นแน่ชื่อไว้รถถ้ามันมันมากมีโอกาสมาได้เหมือนแหละให้มันจืดจังอุบลนึง
อุดร
จังอุดรรถ
ขอทวนตัวเลขนะเด้อค่ะ ปู่บัดนี้ปู่ว่าปีลาวันพุธนะคะสิบสี่มกราคมสองห้าหกเก้าเนาะค่ะชุดวินมีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้ามีหกมีแปดมีเก้าวิ่งรูดเก้าเม็ดเดียวเนาะค่ะหลักร้อยมีสี่เม็ดเดียว สองตัวจับให้ที่เก้าสองเก้าสี่เก้าแปดแปดสี่แปดห้าแปดหกสองสี่สองหก สองแปดหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเน้นที่เก้าสองเก้าสี่แปดห้าสองสี่สองแปดหนึ่งเก้า เนาะค่ะสายอุบลอุดรสองสี่เอ้ยสายอุบลอย่างเดียวสองสี่หนึ่งเก้า สายอุดรขอนแก่นสารคามเก้าสองเก้าสี่แปดห้าสองแปดนะคะ เอ้าปู่ขันไปบอกเพื่อนว่า อุบลหานมาอุดรแห่งใดล่ะสองสี่กับหนึ่งเก้า
<laughs>
<laughs>
อ่าไอ้เพิ่นกันเพิ่นว่าฟังคลิปว่านั่นไงเพิ่นฟ้อนกลับมาเบิ่งเอาไหมบ่ต้องย้อนดอกฟ้อนเอาก็ได้
มานี่เลขสามตัวนะคะมี สี่เก้าสอง สี่เก้าสี่ สี่สองแปด สี่แปดห้า สี่สองสี่ และสี่หนึ่งเก้านะคะ ปูเน้นไทยอยู่สี่เก้าสองและสี่เก้าสี่นะคะปู
แม่น แม่นแม่น
จ้ะ ตามนี้เด้อคุณพ่อคุณแม่ แคปเอาแน่เด้อค่ะแคปเอาค่ะ บางคนก็ว่าไม่เปิดโอกาสให้แคปเลยเหมือนว่า
<laughs>
โอ้ยก็แคปมาโลดนะคะอ่ะให้คู่เลยแคปคู่เลยเก่าใหม่ แคปใส่กันนะคะ ปูมีหยังเว้าอีกบ่ค่ะปู อวยพรในเอฟ
อ้าวก็
ซี บ่จ้ะ
งวดว่าหันกับเขาสายอุบลอยู่ดอกงวดนี้หวังว่าสิมาทั้งอุบลทั้งอุดรขอนแก่นล่ะฉะนั้นญาติโยมเขามาเบิ่งช่องโจพารวยก็ ให้พิจารณาเบิ่งเอาเด้อปู่ก็เฮ็ดให้สุด ได้สุดส่ำนี้ล่ะสุดฝีมือแล้วเฮ็ดคักแล้วเลขอ่า คำนวณเฮานี่มันก็เฮ็ดยากแหน่จักหน่อยแต่ว่ายามมันเข้าก็เข้าตรงๆยามมันหลุดก็เป็นของธรรมดาฉะนั้นเขามาเบิ่งแล้วก็พิจารณาเอา สุดท้ายนี่ญาติโยมเขามาเบิ่งช่องโจพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญมีเงินมีทองใช้ อยู่ดีมีแห้งครับขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองครอบครัวของญาติโยมที่เขามาเบิ่งช่องโจพารวย สุดท้ายนี้ผู้ก็ขอเจริญพร
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
สาธุเจริญพร
จ้ะเอาบัดนี้ ก็แนวทางเนาะค่ะคำคงไปเล่าเด้อคุณแม่คุณแม่มยุรีเด้อ ปู่จัดให้แล้วเนาะค่ะอยู่อุบลเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นรอเบิ่งอยู่ก็ตามนี้เด้อแม่เด้อเพิ่นก็บอกชัดเจนอยู่เนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุภุสุคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้ใดกดให้เนาะค่ะขอให้แตกสามตัวสองตัวเนาะค่ะ ไปข้ามโค้งมือนรอบเย็นรอบค่ำ ขอให้เฮงให้ปังให้รวยโชคดีทุกคน ซื้อลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่งถึงห้าสามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัวท้ายถูกทุกๆรางวัลที่มี สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ